เมนูบ้านๆแต่อร่อยมากๆค่ะ เปรี้ยวแซ่บเด็ดจริงตำมะม่วงคนเหนือแบบพื้นบ้าน ใครอยากทานตามมาเลยจ้านำมะม่วงมาปอกเปลือกและสับเป็นชิ้นเล็กๆ โรยด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็ขยำเพื่อให้น้ำมะม่วงออกมาจะช่วยลดความเปรี้ยวของมะม่วงได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำปลาแห้งมาตำให้ละเอียดค่ะ วันนี้ได้ปลาแห้งแบบกรอบมีงาผสมอยู่ด้วย เป็นปลาสำเร็จรูปไม่ต้องย่างไฟตำได้เลยค่ะตำเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ จากนั้นนำพริกแห้งลงไปคั่วในกระทะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อไม่ให้กลิ่นฉุนตอนที่เราคั่วค่ะ คั่วเสร็จแล้วก็ตักพักไว้นำกระเทียมและขิงสดเล็กน้อยใส่ลงไปในครกตำให้ละเอียดตามด้วยพริกแห้งที่เราคั่วเอาไว้ค่ะตำตำพอเริ่มละเอียดดีแล้วเราก็จะใส่น้ำอ้อยก้อนลงไปค่ะ น้ำอ้อยก้อนมีความหวานความหอมเฉพาะตัว จากนั้นก็จะนำปลาที่เราตำเอาไว้แล้วใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวเพิ่มความอร่อยตามชอบได้เลยค่ะ เตรียมน้ำพริกเรียบร้อยแล้ว จะนำมาคลุกกับมะม่วงหรือจะนำมาตำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใส่มะม่วงลงไป ใส่น้ำพริกลงไปตำคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำปลาร้าเพิ่มความอร่อยลงไปคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะตำมะม่วงคนเหนือแบบพื้นบ้านทานคู่กับผักชะอมของคู่กันเลยค่ะ ผักลวกต่างๆ วันนี้มีทั้งกะหล่ำปลีลวก ใบมะละกอลวก ใบเสาวรสลวก ทานคู่กับแคบหมูข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะนำวิธีนี้ไปทำตามได้เลยค่ะ